สวัสดีค่ะทุกคน อย่าตกใจนะคะ อันนี้น้องฮานุนค่ะ วันนี้เซลเอนะคะ จะพา FC ทุกท่านนะคะ มาชมโชว์รูมนะคะอีซูซุสาขากาฬสินธุ์ค่ะ ไม่ผิดนะคะ สาขากาฬสินธุ์ของเรานั่นเองนะคะเราได้ทำการรีโนเวทใหม่เพื่อการต้อนรับคุณลูกค้านะคะ ที่ทันสมัยในรูปโฉมที่ทันสมัยมากขึ้นค่ะ บอกได้เลยว่าสาขาของเราสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเซลเอก็ทำหน้าที่เป็นเวรหน้าร้านนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ ไม่ว่าจะมาเยี่ยมชมรถนะคะ หรือว่าเข้าศูนย์บริการนะคะ ก็เปิดทุกวันทำการค่ะ วันอาทิตย์ก็จะมีเวรหน้าร้านเข้ามาสลับเปลี่ยนกันไปนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ หรือว่านัดหมายนะคะ ที่สาขากาฬสินธุ์ของเรานะคะ ติดต่อมาที่เบอร์โทร 043-812-777 นะคะเซลเอยินดีให้บริการค่ะ ลูกค้าโทรเข้ามาเลยนะคะ จับฉันมาทำไม อันนี้ก็ยักษ์อีกนางหนึ่งนะคะ เจ้าชื่อยักษ์อะไรอ่ะ
ยักษ์คนสวยค่ะ
ยักษ์ขมูหี <laughs> อุ้ย เออ อ่ะ อืม อืม อ่ะ อืม